เออ เก็บแทบไม่ทันเลยนะคะ แล้วก็ control มือตัวเองนะคะ นิ้วตัวเองเนี่ยแบบ เออ มัน มัน มันลื่นไปลื่นมายังไงบอกไม่ถูกนะคะ มันก็เลยเก็บไม่ได้นะคะ งงตัวเองอยู่เนี่ย <laughs> เออ ให้ ให้คนดูมาดูความเอ๋อของตัวเอง <laughs> จัดไปค่ะ ทีนี้เดี๋ยวก็เข้ามาเปิดดูกันบ้างนะคะว่า อ่า หลังจากเรามึนอยู่ข้างนอกแล้วเข้ามาเปิด เอ่อ ลัคกี้บ็อกซ์อันน้อยนิดของเราที่เราได้มานะคะ เพราะว่าความเก็บไม่ทันซะส่วนใหญ่นะคะ ก็ได้มาเท่าที่เห็นนี่นะคะ ก็ เปิดดูก่อนนะคะ อันไหนไม่ดีก็ขายเหมือนเดิมนะคะ ก็เท่าที่เห็นก็น่าจะไม่ดีแล้วนะคะ ขายก่อนค่ะ ขายก่อน ก็กำลังเปิดกล่อง Lucky Box อยู่นะคะ Lucky Box ข้างนอกก็มาอีกแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะพยายามเก็บให้ทันนะคะ คราวนี้ <laughs> เออ ดูที่จะเก็บทันไหม นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เก็บตัวแรกไม่ได้นะคะ เราก็ต้องวิ่งตามไปเก็บซ้ำนะคะ อ่า อันนี้ได้นะคะ อันนี้ได้ครบนะ <laughs> ทุลักทุเลอีกแล้วเนาะ คลิปนี้ <laughs> ตัวซันตาคลอสมาแล้วค่ะ อันนี้ไม่พลาดนะคะ เก็บก่อนค่ะ <laughs> เก็บก่อนนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวเราก็มาเปิดดู กล่อง Lucky Box ของเราบ้างนะคะ ว่า วันนี้จะได้ตัวดีๆมั้งไหมนะ เออ ดูดูก่อนว่าจะได้ตัวดีๆมั้งไหม ถ้าได้ตัวดีๆก็น่าจะไม่พ้นว่าคาบาร่าจะเอาไป <laughs> เออ แต่วันนี้เดี๋ยว เดี๋ยวเราเก็บ เก็บแล้วก็เปิดให้ชื่นใจก่อนนะคะ ว่าเราได้ตัวอะไรบ้างนะคะ